เดินทางมาที่สวนยางยายพ่วงร้อย ที่บ้านดอนข้าวหลาม
พ่วงลอย โอ้
บ่แม่นอีก <laughs>
พวงลอย
ล้ำพิษแล้ว <laughs> มันละเป็นอย่างเป็นอันนั่นของเรานะมันมีบน
พวงลอย
อ่างน้ำอะนะ
อันนี้บ่แม่นเนาะ
อันนี้บ่แม่นเฮือนเขา <laughs> เฮือนเขายังไกลเติบว่าแสดงว่า
โอ้
ลงทุนมาถึงแล้วเขาจะลัดมาทางพี่ว่าลัดมาทาง
ลงทุนกัน น่าจะมีทางเข้าอีกหรือเปล่าเนาะ
แม่นแล้วต้องถามเรา
มันมีทางลัดพูดเทิงพูดเพราะว่า
เพราะว่าเห็นเราเท
อืม
เรา
เทิงมันเป็นหลักอันนั้นของหมู่บ้านอยู่
มันต้องมีทางมา
ทางเปลี่ยวขนาดเลยแต่มายามมื้อกลางคืนยามมื้อนะบ่
นะ เมื่อก็ต้องเมื่อพร้อมกันแม่นบ่
<laughs> มาแล้วบ่ต้องเมื่อ มาแล้วบ่ต้องเมื่อมานี่วะ
มันต้องออกทางนั้นได้
นี่มันต้องมีทางเลยเด้
ทางแยกไป
เอ้ย อันนี้ทางเมืองลาว
โอ้
หาบ่ลบบ่มี
รวยแล้ว
คันเฮามาเฮาก็บ่หลงแล้วเนาะเฮานี่ <laughs>
รวยเนาะบ่
คันเราบ่นำทางเนี่ย อ้าวตอนนี้ก็เลี้ยวซ้าย
แสดงว่านี่มีเส้นทางนี้
ตรงขึ้นไปเนี่ย
นี่
เข้าหมู่บ้าน
แม่นี่
เข้าบ้าน
มาทางนี้กันมาโอ้ไกลเติบ
ถ้ามาทางนี้ไกล
ยอดเลย โอ้โหอันนี้เขาเอิ้นหยังเนี่ยอันดอกเหลืองๆเนี่ย
ดอกฝ้าย ฝ้ายป่า ทางไปโคกบ้านน้องเฮาก็แบบนี้ล่ะ ถือลอตเตอรี่สองใบได้แล้ว
โอ้มันมีเฮือนคนอยู่ไอ้นี่เนี่ย
ซื้อมาจนเมื่อยอ่ะ95 96 9อัน65อันยัง59 ซื้อทุกงวดฮะก็ออก
นี่ เห็นกำแพงแล้วเห็นกำแพงแล้ว
อันนี้บ่
<laughs> ที่เนี่ยแม่นใหญ่ๆนี่บ่เนี่ยที่
งวดบ่มากก็ออกไงว่า
โอ้ยเนาะ
แม่นใหญ่ๆนี่บ่แม่นบ่แม่นอยู่ใหญ่ๆทั้งข้าง <laughs> ขวามือนี่บ่แม่นดอกเฮือนเขา
เพื่อนโรงเรียน
บ่แม่นอีก
<laughs> เฮือนเราบ่เฮือนเราบ่ เฮือนเขาก็
อันนี้มันเฮือน
แม่นเฮือนเขาโรงงานเขาพุ่นล่ะเนี่ย
บ้านสวนเขาโอ้บ่แม่นบ่
โอ้ ย บ้านคนมีเงินพูดแล้วยังนำหน้าเลย
อ๋อยังบ่ทันสิฮอดอยู่
<laughs> เรายังนำหน้าใช่บ่แม่นแต่เด้ๆๆๆอันเด้ๆเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นอันนี้แหละนี่อ่างนี่แหละเนี่ย
อันนี้ โอ้น้ำหยังอ่างนี่บ่
นี่แหละอ่างนี่แหละ
มันเป็นอ่างน้ำ
นั่นแหละอันนี้โอ้คือทิวดีแท้ว่ามันต้องข้าวหลามว่ะ อันนี้มาแล้วนี่คือถนนเมืองลาวหาที่หลบไม่ <laughs> หาที่หลบบ่ได้ นี่แหละ
บุกอย่างเดียว
อันนี้แหละอันนี้เลี้ยวเบิ่งโอ้คืองามแต่ว่าอันเราไปสร้างอยู่ไสวะ นี่แหละ
ติด
เราถ่ายลงนะ
อันนี้เลยบ่
เราถ่ายลงอยู่ริมอันนี้พุ่น
ยะบัวหยังบัวแดง
ทั้งใต้พุ่นแหละเขาสิแม่น
บัวขาวจั่ว
<laughs> รุ่นขนาดเลย
บัวขาวเนาะ
รุ่นขนาดเลย
บัวขาวบัวม่วง
โอ้เด็หลังคาสีเขียวนี่แม่นหรือมั้ง
จักแล้ว อย่างนั้น เอา วัด ป่าศรัทธาธรรมนิมิตพุทธว่ามากับอาจารย์นะ สันเขา
เปิดอันนี้บ่
อ้าวมีคลองน้ำอีกมีน้ำไหลอีก
มีสะพานไปบ่
มีขัวอีก
อันนี้ขัวนี่มันฮอดใส่นอบันน้ำนี่
แม่น นี่แม่นอันเนี้ยหลังนี้ละ
อ่างนี่มันไปทางใดอ่าง
ข้ามแก้วเนี่ย
บ่แม่นอีก
ไป ว้าเจ้ามาเองเจ้าหลงทางเมื่อบ่เป็น
หลุด ลุง บ่มาเลยแหละ กันแล้วบ่นะ
มาให้มากกับโบมาแล้วดิ
แต่การค้ากลับมันก็สิจื้อบ่
ขากลับนี่ยังทางเดียวอยู่ดึงดึงดึงไปได้อยู่
โอ้ ตอนนี้ผู้มีหอดเรือ รุ่นหลายหลังแล้ววะอันนี้ก็
แค่คลองน้ำ
นี่ทางหน้าที่เพิ่นสิแม่นน่ะ แม่นแล้ว
เราตีไฟเลี้ยวจังแม่นนะ
บ่แม่นอีก
เราบ่ตีไฟเลี้ยวบ่แม่น
อันยาเอ้ยป้อใจเอาขนาดน้องมาคุมือ
สวนแล้วเดี๋ยวพูดหลังใหญ่พูดหลังงามๆเห็นบ่เห็นอยู่บ่พูด
โอ้
สวยมากเลยมี คนกำลังทำความสะอาดให้ลูกชายแล้วนะหมอเนี่ย พี่มาอยู่พี่ว้าติโต
ป้าตัวจนสุด
สวน ศูนย์ปฏิบัติธรรม
สุดเล่งเลย
มีป่าอ้อยวะเนี่ย
เขาได้บ่เฮา
เอาไว้ได้กระจอดนอก
ถอยครับขี่ไปทางหน้าก็ยังรถยังถอยครับ
ไว้พุ่นนะเนาะ
โอ้ย สุดยอด ป่าอ้อยทางเนี่ย บ่เคยมาก็ได้มา ป่าผ่าดง อ่างเก็บน้ำ
ไป
ถ้าเราล่ำพิษตั้งแต่เมื่อคืนนี่ตั้งแต่วานนี่ <laughs> ถามอาจารย์แล้วเขาเบิ่งบ่เลยเห็นโยนเห็นอ่างเก็บน้ำอยู่ทางขึ้นเมื่อบ้านนะวะ <laughs> แม่นแล้ววะ มันได้มันเป็นผายแต่ว่าเหลืองๆนะ นี่คือสวนยางยายพวง โอ้
คือหมากกว่า
โอ้
ปอ ที่ดึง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 
บอลอยู่ในหน้าเฮา